ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ผมทองประเสริฐฟาร์มครับ อยู่กับพี่คมเพชรนะครับคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้นะครับก็ มีโอกาสนะครับ แต่ก็ฤดูร้อนนะครับ เริ่มร้อนจริงๆแล้ว <laughs> ก็มีโอกาสแล้วก็มาทำคลิปนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยนะครับ ผมกับพี่เพชรเนี่ย การที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ยไม่ได้เตรียมกันและไม่มีสคริปต์นะครับ บางอย่างที่เราพูดเนี่ยก็อาจจะต้องเกิดจากจินตนาการและความคิดบ้าง ทุกๆ ครั้งไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นแนวทางแล้วก็บนพื้นฐานความเข้าใจของเราสองคนว่า
ครับ
มันควรจะเป็นแบบไหนนะครับ
ครับผม
คลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับว่าการเพาะพันธุ์ไก่ชนนะครับ หรือการเพาะพันธุ์ไก่พื้นเมืองเนี่ย อาชีพนี้เนี่ยอยู่ได้จริงไหมนะครับ อาชีพนี้อาชีพเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้จริงไหมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการถามตอบพี่เพชรว่าจริง ๆ แล้ว เอาประสบการณ์จากพี่เพชรเลย
ครับผม
ณ ปัจจุบันนี้นะครับ FC บางท่านที่ไม่เคยมาฟาร์มพี่เพชรนะครับ
ครับ
ก็จะไม่รู้นะครับว่าจริง ๆ แล้วพี่เพชรเนี่ยไม่ได้เพาะพันธุ์ไก่ชนอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีทานทำเกษตรนะครับ เกี่ยวกับ สวนมะม่วงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ มะพร้าวเป็นหลักบ้างนะครับก็มาดูนะครับว่าในข้อมูลของพี่เพชรแล้วเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยหรือมุมมองในการทำธุรกิจนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับผมก็ แนะนำเลยนะครับผมว่าคนที่ ต้องการจะทำไก่นะครับก็ฟังไปด้วยเลยนะครับก็
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพ ที่ฮิตมากในตอนนี้ก็คือการทำฟาร์มไก่ชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพาะใต้ถุนบ้านเล็กๆน้อยๆขายเป็นอาชีพเสริมหรือทำฟาร์มใหญ่โตหรือว่าลงทุนเป็นล้านๆอะไรเงี้ยคือทุกคนมองเห็นตรงนี้เพราะว่าไก่ มันไม่มีมูลค่าตายตัวมันไม่ใช่ว่า ตัวละ10 บาท20 บาทถ้าพอใจอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนได้นะคนก็เลยหันมาทำอาชีพนี้เยอะ ทีนี้ถามว่า ทำไก่อย่างเดียวเนี่ยฟาร์มไก่ขายอย่างเดียวเนี่ยอยู่ได้ไหมคำตอบนะครับ อยู่ได้ครับผม อยู่ได้นะครับแต่ว่า ทุกอาชีพนะครับมีอัตราเสี่ยงนะครับมีอัตราเสี่ยงเหมือนกันหมดนะครับแต่ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะครับอยู่ได้จากไก่นะครับอยู่ได้จากไก่แต่ทีเนี้ย ถ้าเราอยู่ได้ก็ต้อง มีการจัดการที่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คอกผสมไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการโรควัคซีนอะไรนะครับถ้าเราทำพวกนี้ได้นะครับ โอกาสที่ถือว่า 80% ที่เราจะสามารถยืนระยะได้ยาวนะครับแต่นั่นนะครับคือความเสี่ยงครับ ไม่ว่าจะโรคระบาดนะครับบางโรคระบาดบางอย่างนี่ยาเนี่ยวัคซีนเอาไม่อยู่นะครับผมฉะนั้นถ้าตายเนี่ยหมดคอกนะครับหมานะครับเรามีรั้วกันหมาไหมหมาเข้าทีเดียวเนี่ยแทบเริ่มใหม่เลยครับฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรคถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ ต่อเมื่อการจัดการเราครบวงจรนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมครับ
ครับผมแล้วก็อย่างเรื่องของโรคนะครับ ผมเสริมพี่เพชรนะครับ ผมขอคำแนะนำจากพี่เพชรเรื่องโรคอีกนิดนึงนะครับบางทีเนี่ย
ครับ
คนที่เพาะเลี้ยงเนี่ยเข้าใจว่าโรคที่มีอยู่เนี่ย มีวัคซีนแล้วพวกนี้น่าจะเอาอยู่แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนคนนะครับเชื้อโรคมันพัฒนานะครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่
การจัดการกับไก่เนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่
พี่เพชรเลี้ยงมานานเนี่ยอยู่กับวงการนี้มานานเนี่ยจะรู้เลยว่าโรคเนี่ยมันร้ายแรงแล้วก็รุนแรงมากขึ้นทุกๆปีนะครับ
<chuckles> ครับ มากขึ้นมากขึ้นใช่ครับคือ อ่าคือพูดตรงๆครับโรคเขาเรียกว่าพวกห่าลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแบบ ทั่วๆไปคือตายหมดบ้านนะครับแต่ทีนี้มันจะมีเราทำวัคซีนอหิวาแล้วอะไรแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็จะมีที่เป็นหวัดนกพวกนี้นะครับ H5N1 N2 N3 N4 N5 อะไรก็ไม่รู้ครับซึ่งบางที สมัยเนี่ยนะครับโรคพัฒนามาไก่ตอนเช้าหากินปกตินะครับขึ้นไปนอนตอนเย็นนะครับร่วงตกลงมาเลยนะครับก็คือ หมดบ้านเลยนะครับภายในคืนเดียวฉะนั้นเราจัดการไม่ได้นี่พอเรา เจอบางโรคนะครับบอกว่า วัคซีน ก็เอาไม่อยู่นะครับฉะนั้นนี่คืออัตราเสี่ยงนะครับอัตราเสี่ยงที่จำเป็นจะต้อง มีหนทางที่สองสำรองเอาไว้นอกจากการเลี้ยงไก่นะครับถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องมีอะไรที่สำรองไว้นะครับอย่างเช่นผมทำเกษตรนี่ครับอย่างอื่นนะครับผม
ครับอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยที่โลกเราเจอนะครับก็คือโควิด
ครับ
-19 นะครับไม่มีใครคิดนะครับว่าเราจะมีประชากรบนโลกใบนี้ติดโรคเนี่ย100 กว่าล้านคนนะครับไม่มีใครเชื่อว่าจะมีเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเหมือนกันเช่นเดียวกับสัตว์นะครับมันก็การพัฒนาของเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียต่างๆเนี่ยก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในคำถามที่ผมอยากจะเสนอแนะ
ใช่ ครับ
FC ต่อไปก็คือว่าสมมุติเนี่ยเรามีการจัดการที่ดีนะครับแล้วก็ มีการดูแลรักษาวัคซีนที่ดีอาชีพการเพาะเลี้ยงไก่ชนเนี่ยอยู่ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเส้นทางในการทำธุรกิจหรือการเดินทางไปเส้นเดียวเนี่ย ไม่มีอะไรตอบได้นะครับว่ามันจะปลอดภัย 100% อย่างที่พี่เพชรบอกนะครับว่าอาจจะเจอโรคหาลงทีเดียวหมดก็ได้นะครับ
ครับ
เมื่อมันหมดฟาร์มนะครับกว่าจะเติบโตหรือเก็บหัวเชื้อรวบรวมมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลานะครับ
ช้าไปแล้วครับใช่ใช่
ก็อย่างที่พี่เพชรเขาทำตอนนี้นะครับก็คือทำเกษตร
ครับ
คราวนี้ในมุมมองของเกษตรเนี่ยก็คือ ยกตัวอย่างนะครับเรามีแขนสองข้างนะครับถ้าเราใช้ได้ทั้งสองข้างถนัดเท่าๆกันนะครับ ไม่มีอดตายนะครับก็
ครับผม
อยากให้พี่เพชรเสริมเรื่องเกษตรหน่อยครับว่าเกษตรที่พี่ทำอยู่หรือมุมมองในเกษตรที่พี่ทำอยู่เนี่ยณวันนี้เนี่ย มันจะไปได้แบบไหนครับพี่
ครับผมก็จริงๆแล้วก่อนที่จะมีฟาร์มไก่นะครับผม ลงตั้งใจที่จะทำเกษตรเป็นหลักอยู่แล้วนะครับโดยการ เรามองก่อนนะครับว่าเราจะปลูกอะไรที่เป็นหลักโดยคำนึงจาก สภาพภูมิอากาศในพื้นที่เรานะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมปลูกมะพร้าวด้านหลังนะครับผมมองแล้วนะครับ แถวแถวตำบลผมแถวแถวหมู่บ้านผมมีมะพร้าวมันสวยเขาปลูกธรรมชาติได้สวยแสดงว่าเราก็สามารถปลูกมะพร้าวได้ อย่างเงี้ยครับอย่างไปลงทุเรียนเงี้ยมันก็ไม่ใช่พืชท้องถิ่นนะครับมันทำไม่ได้ฉะนั้นเราเลือกก่อนนะครับว่าพืชอะไรที่มันเหมาะกับพื้นที่เรานะครับ เราก็ลงเป็นพืชหลักไปก่อนนะครับแล้วค่อยทำอย่างอื่นเสริมพอ ทำไก่เสริมเข้าไปนะครับตอนนี้พอ ผลผลิตมันเริ่มได้ผ่านไป 3-4 ปี ทุกอย่างมันก็จะมาพร้อมกันนะครับนี่นะครับคือการวางแผนนะครับผมครับ
ครับก็ ผมก็ มี ถามตอบพี่เพชรแล้วนะครับให้ FC เนี่ยทุกท่านเนี่ยได้เห็นมุมมองนะครับว่าการทำเพาะพันธุ์ไก่ชนนะครับอยู่ได้จริงแต่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งเพื่อควบคู่กันไปเพื่อเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
จะได้มีพื้นที่แก้ตัวนะครับว่า
ครับผมครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่เราไม่คาดคิดนะครับ
ใช่
ที่เกิดขึ้นท่านจะได้ไม่เขาเรียก มีหลายช่องทางนะครับในการทำมาหากินนะครับ
ใช่ใช่ ครับผมไม่เจ็บตัว
ไม่เจ็บตัวครับใช่ครับก็
ไม่เจ็บตัวครับผมอยู่ได้นะครับผม
อยู่ได้ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นความรู้นะครับคร่าวๆนะครับกว้างๆนะครับเกี่ยวกับมุมมองนะครับการเป็นถ้าคุยโดยรวมก็คืออาชีพของเกษตรกรนี่เองนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
พี่เพชรให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ไก่ชนเพราะว่า ไก่ชนเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับมีมูลค่าในตัวเองนะครับไม่มีราคาตายตัวนะครับกับสายพันธุ์และ ชื่อเสียงของแต่ละฟาร์มนะครับมันขึ้นอยู่ว่าตัวนั้นมีมูลค่าของมันนะครับก็
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ยังไงนะครับผมสองคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะครับที่ ประสบปัญหาต่างๆนะครับมีหนทางนะครับแล้วก็มีเส้นทางที่จะทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวนะครับแล้วก็มีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับวันนี้นะครับพี่คมเพชรครับ
ครับผม
วันนี้ เราให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยกับ FC ไปแล้วนะครับถ้า
ครับ
FC เนี่ยมีความ สนใจนะครับแล้วก็หรือมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเกษตรที่พี่ทำพอมีความรู้นี่ก็ติดต่อพี่เพชรได้ในเบอร์โทรอะไรครับพี่
ครับ ได้ครับ 095-996-2456ครับผม
ครับผมของผมนะครับ 081 555 3334 นะครับแนะนำอีกนิดนึงนะครับ YouTube นะครับ Facebook ของพี่เพชรโดนบล็อกอยู่นะครับ
<laughs> เรียบครับผมไม่มีทางอื่นนอกจาก
เบอร์โทรอย่างเดียวนะครับ
โทรศัพท์นะครับ 095-996-2456นะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามพี่เพชรด้วยนะครับถ้าไม่เห็นการเคลื่อนไหวของ
สายตรง
YouTube และ Facebook นะครับ แสดงว่าถูกแช่แข็งไว้นะครับ
<laughs> ครับผมครับ
<laughs> ก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับหรือทางไลน์ของพี่เพชรก็ได้นะครับ
ครับผม ได้ครับ
ครับผมวันนี้ก็ลากันไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ